กากหมูแซ่บแห้ง ครบรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ดีมากครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำกากหมูแซ่บแห้ง พี่สีซื้อกากหมูร้านที่เจียวสดใหม่ เชื่อถือได้ ชิมแล้วอร่อยไม่มีกลิ่นครับ นำกากหมูที่ได้มาสับแบ่งเป็นชิ้น ชิ้นพอดีไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าแต่ละพื้นที่ราคาเป็นอย่างไรบ้าง กากหมูหรือแคบหมูขายกิโลละเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ พี่สีได้มาในราคาไม่แพงครับผม หลังจากสับกากหมูเป็นชิ้นพอดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนครับ กระเทียมไทยกลีบเล็กประมาณ 2 กิโลกรัม นำไปปั่นให้ละเอียดไม่ต้องมากนะครับ อันนี้แนะนำส่วนตัวเพราะว่าทำแล้วมันละเอียดไปหน่อย ถ้าปั่นหยาบกว่านี้พี่สีคิดว่าโอเคกว่าครับผม หลังจากเจียวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนสักพักจนเริ่มเหลือง ให้รีบตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ในคลิปคือเจียวนานเกินไปทำให้สีค่อนข้างเข้มไปหน่อย และกระเทียมจะติดขมนะครับผม มาสู่ขั้นตอนการคลุกกากหมูแซ่บและปรุงรสชาติกันครับ กระเทียมเจียวเอง 700 กรัมลงไปครับ น้ำหนักชั่งหลังเจียวแล้วนะครับ หอมเจียวพี่สีใช้ยี่ห้อแบบในคลิปลงไป 800 กรัมครับผม ใครไม่ชอบส่วนไหนสามารถลดเพิ่มได้ตามความชอบนะครับ ผงนัว 1-2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 150 กรัมครับ พริกป่น 100-120 กรัมครับ ผงมะนาวเท่าๆ กัน 100-120 กรัมครับ น้ำตาลทราย 250 กรัมลงไปครับ ในขั้นตอนการคลุกผงสามารถคลุกกากหมูก่อนได้นะครับ ค่อยใส่หอมเจียวและกระเทียมเจียวตามลงไป เพื่อให้ผงติดทั้งกากหมูและหอมเจียวกระเทียมเจียวทั่วถึงกัน จากนั้นกากหมูที่เราสับเป็นชิ้นพอดี น้ำหนัก 1,500 กรัม หรือ 1.5 กิโลกรัม น้ำหนักนี้คือน้ำหนักที่เจียวเรียบร้อยแล้วนะครับ นำลงไปคลุกให้เข้ากันได้เลยครับผม สามารถเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดทอดได้ ตะไคร้ทอดกรอบๆ ได้ครับผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ สูตรอาหารพี่สีคิดว่าไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราปรับครับ มันไม่มีฟิกตายตัวแน่นอน หลังจากทำเรียบร้อยแล้วแบ่งใส่กล่อง 750 กรัม น้ำหนัก 1 กล่องประมาณ 175 กรัมถึง 200 กรัม ได้ประมาณ 20-23 กล่อง หากใครขี้เกียจทำก็ทักมานะครับ เดี๋ยวพี่สีทำขายส่งถึงบ้านเลย เอนจอยครับ